เอ่อวันนี้นะครับรบกวนเดี๋ยวถ้าถามอะไรนิวผมอาจจะแบบนิวมีบุญคุณกับผมผมอาจจะต้องขอตอบแทนนะครับ อาจจะขอตอบแทนเพราะนิวเหนื่อยผมใช่ถ้าอะไรตอบแทนได้ผมก็จะตอบแทนครับ
อะไรอะ
ครับ
พร้อมนะคะ
ครับผม
อ่ะพี่นิว
ครับ
ป่วย
ป่วยไม่ป่วยป่วยก็ป่วยครับ แต่ว่าแข็งแรงขึ้นแล้วครับ ก็เออเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับผมก็เออ มันก็ก็ก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูครับใช่เพราะตอนนี้ก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ตามชื่อครับหัวใจมันอักเสบมันกล้ามเนื้อมันอักเสบมันก็
ครับเอ่อ
ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องรอมันหายอักเสบครับแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process อยู่ครับใช่
มันเกิดจากสาเหตุอะไร
เอ่อก็ถ้าที่เขาเดากันก็คือเป็นเรื่องของไวรัสครับซึ่งแบบเป็นไวรัสที่ก็คือจริงมันก็มีหลายตัวใช่ไหมครับก็อย่างแบบที่รู้จักกันพวกไข้หวัดใหญ่นู่นนี่นั่นโควิดอะไรเงี้ยคือเป็นไวรัสหมดใช่ไหมแต่พวกนั้นคือมันโจมตีพวกแบบทางเดินทางเดินช่องช่องเขาเรียกว่าหายใจของเราตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะแบบมาโจมตีที่กล้ามเนื้อหัวใจเลยครับก็ใช่ก็ก็เป็นเรื่องของความซวยแบบหนึ่งในแสนครับ
ไปตรวจมาแล้ว
ก็เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งในแสนก็คือมันมาโจมตีก็คือเหมือนเวลาเราอักเสบข้างนอกครับสมมติช้ำอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติช้ำที่คอคอก็บวมใช่ไหมครับแต่นี่มันที่หัวใจครับที่หัวใจก็บวมเท่านั้นเองครับก็ก็คือก็แต่ว่าคือเซลล์ตรงอื่นมันสร้างใหม่ได้ไงแต่ว่าเซลล์หัวใจมันไม่สร้างใหม่แล้วนะครับ
หมอบอกไหมคะว่ามันจะอันตราย
ก็อันตรายก็ก็เอ่อมันบางคนจะมีแบบอาการแทรกซ้อนได้ครับอาจจะแบบหัวใจวายแบบฉับพลันไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็วิธีรักษาก็คือให้ ให้เขาเรียกสเตียรอยด์กดกดการอักเสบไว้มันจะได้ไม่ไม่บวมไปมากกว่านี้ มันหัวใจมันจะได้ไม่ถ้าเกิดหัวใจมันบวมแล้วมันทำงานผิดปกติไงครับสัญญาณชีพจรไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันจะผิดปกติไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
มันมันทำให้เหนื่อยง่าย
สุดๆครับเพราะว่าก็คือเหมือนหัวใจเราทำงานไม่ผิดปกทำงานไม่ปกติอะครับก็คือมันมันเต้นด้วยด้วยด้วยความบวมความหนาที่แบบไม่ปกติอะคือเหมือนเวลาเราเจ็บคอน่ะคอเราก็พูดพูดได้ไม่ปกติอย่างเงี้ยครับใช่ก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะครับอืมแต่อันนี้มันเป็นที่ที่กล้ามเนื้อหัวใจมันจะแบบ ข้อเสียมันคือมันไม่สร้างใหม่แล้วด้วย
ตอนแรกอาการมันเป็นยังไงเราถึงแบบเริ่มรู้ตัวว่าป่วย
ก็รู้สึกเอ่อที่รู้สึกเลยคือเหนื่อยหอบนี่แหละครับคือทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่า heart rate ขึ้นแล้วแล้วก็เหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็แน่นอกหายใจแล้วรู้สึกว่าแน่นหายใจเต็มแน่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีใจสั่นใจสั่นคือความรู้สึกเหมือนแบบวิววิวเหมือนแบบเล่นเครื่องเล่นแบบห้านาทีอ่ะเครื่องเล่นมาอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบมันจะแบบรู้สึกแบบ
รู้สึกวิววิวใช่ไหม
ระหว่างตรงเนี้ยครับอืมคือมันจะเขาจะลังเลกันระหว่างแบบโรคกระเพาะกับกับหัวใจเนี่ยครับมันแน่นตรงนี้แต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไปช้าก็อาจจะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ ถือว่าไม่ได้เร็วมากแต่ก็คือก็ก็ยังดีที่แบบรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วอยากจะไปตรวจหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันกระทบกับงานแค่ไหนตอนนี้ยังเหนื่อยไหมหรือว่าพูดได้บ้าง
เหนื่อยเหนื่อยพูดพูดได้แต่ว่าคือเดินเดินเร็วๆไม่ได้คือคือการใช้ชีวิตปกติ
ใช่ใช่หมายถึงว่า ถ้าทำอะไรก็ได้หมายถึงว่าไม่ควรทำอะไรที่มันทำให้กล้ามหัวใจเต้น
กระตุ้น heart rate ใช่คือการออกกำลังกายนี้งดไปเลยหกเดือนอะไรเงี้ยถ้าเกิดตามตำราครับ
เร็วๆอะไรเงี้ย
ใช่ออกคืองดแล้วก็ข้อเสียมันก็อีกคือวิธีการรักษาคือกดอาการอักเสบคือมันใช้สเตียรอยด์สเตียรอยด์มันทำให้เราบวมอีก <laughs> เออมันกลายเป็นตรงข้ามไปหมด
ไม่บวมยังรออยู่ยังรออยู่
โอเค ขอบคุณสาธุบุญลูกเอ้ย
เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเหมือนป่วยหนักในรอบหลายปีเหมือนกันนะไม่
โอ้ก็คือไม่ไม่เคยป่วยเป็นการเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเลยหมายถึงว่าที่แบบไป admit นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับก็มาด้วยโรคพิเศษเลยหนึ่งในแสนเท่านั้น
ของพี่นิวมันมันมันถึงขอขอขออนุญาตนะมันถึงขั้น
จ๋า
ผ่าไหม
อ่ายังยังครับคือตอนนี้ก็คือต้องไปดูก่อนว่าหลังจากที่หัวใจหลังจากให้ยาไปครบสองอาทิตย์นะหัวใจมันหายบวมมากน้อยแค่ไหนครับพอหายบวมมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็มาดูไปเอ็กโคครับมันก็คือการอัลตราซาวด์ดูหัวใจว่า กล้ามเนื้อหัวใจมันเป็นยังไงแล้วแล้วก็มันจะกลับมาทำงานได้ปกติอีกแบบได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็คล้ายๆของพี่ของเขาบอกของพี่เอสพี่เอสกันนะพงษ์อ่ะก็เป็น
เออ
feel อย่างนั้นนะครับแต่ว่าของพี่เอสไม่แน่ใจว่าเขาได้รับการรักษายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็ก็ใกล้ประมาณอย่างนั้นครับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
คล้ายๆกัน
อืม
เหนื่อยแล้ว
แล้วแบบนี้
แกงเล่นแกงเล่น
เหลือแล้วเหลือแล้วอ้าว
พอพูดถึงแล้วพูดพูดพอพูดถึงแล้วเหนื่อยเลย
เออ เอา
ใช่
ดูแลตัวยังไงไหมช่วงนี้
มันก็เนี่ยแหละช่วงนี้มันก็เป็นช่วงช่วงซ้อมคอนเสิร์ตครับหมายถึงว่ายังเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ยังยังไม่คือมันยังไม่ถึงช่วงซ้อมหนักๆหรอกเพราะว่าก็เป็นช่วงเตรียมเตรียมคอนเสิร์ตอยู่อะไรเงี้ยก็แบบประชุมกันอะไรเงี้ยก็เลยเออช่วงที่ประชุมอะไรเงี้ยเราก็โทรหาวิดีโอคอลให้ให้ให้นิวพักอยู่บ้านดีกว่าแบบเพราะว่าจริงๆแค่เดินบางทีแบบเดินขึ้นบันไดอะไรก็เหนื่อยแล้วรู้สึกว่า
อืม ใช่ แล้วก็
ดีที่สุดคือตอนนี้ต้องแบบต้องพักให้หายให้ให้อาการดีขึ้นเร็วที่สุดเลยก็เลย
ใช่
งั้นให้นิวพักก่อนคือเป็นทางเดียวที่ทำได้แหละเนอะเพราะว่า มันก็ไม่ไม่มีทางอื่นแล้วก็คือ
เพราะเพราะมันเป็นเพิ่งตอนนี้เป็นประมาณห้าวันเองครับจริงมันต้องพักตัวสองอาทิตย์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดขยับตัวไม่เยอะอะไรมากอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้แบบไปเล่นผาดผาดโผนรู้สึกว่าก็น่าจะใช้ชีวิตได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบออกมาทำงานดีกว่า
อืม ใช่ ก็เลยเปลี่ยนเพลงตอนแรกจะร้องเพลง Knock Knock ของณนนท์ซึ่งมันเพลงเร็ว
เลยไปร้องเพลงตัวเองเลย น้องๆไม่ไหวเดี๋ยวแบบ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับจังหวะเร็วครับเกี่ยวกับว่าเดี๋ยวต้องลุ้นว่าเนื้อจะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวช็อก
heart rate ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเผลอเต้น
เออเต้นเออแบบมันมีนี่แหละครับก็เลย
ใช
ช่วยก็ช่วยช่วยกันดูช่วยกัน
่
save ครับว่าอะไรที่แบบ
อืม
ทำให้เขาเขาเรียกว่าแบบ เขาเรียกว่าให้ให้ใจนิ่งสุดอะไรเงี้ยเขาอยู่บ้านเขาก็นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องแบบต้องไปทางนั้นแล้วเพราะว่ากลายเป็นทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆครับผมอืมเพราะถ้าเกิดทำอะไรเร็วตอนเดินอ่ะยังต้องเดินช้าๆเพราะว่าแบบขัดใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเดินเร็วหน่อยปุ๊บต้องหยุดเดินอ่ะแบบ
ใช่ ใช่ เนี่ยก่อนออกมาเนี่ยเขาเขาอยู่ในตอนแต่งหน้าเขาเขาด่าโลกนี้ไอ้โลกแบบไอ้บ้าอะไรเงี้ยก็ยังขึ้นเลยแค่คือมันโมโหไง
เหนื่อย โอ๊ย
โมโหโลกโมโหว่าแบบทำไมมาเกิดกับเกิดเต็มกู้อะไรเงี้ยไม่ได้ละ
เนาะโอ๊ย ถ้าเกิดกับหนูอย่างเงี้ย
อันนี้จริงๆก็เห็นครับว่านิวบอกว่าโลกบ้าเลย
ก็โมโหไม่ได้ใช่เล่นเกมยังไม่ได้เลยเพราะเล่นเกมแบบบางทีเล่นเกมแล้วตื่นเต้นใช่ไหมหัวใจเต้นเร็วไม่ได้
ปุ๊บอ้าว เออใช่เพราะเพราะ ก่อนก่อนที่นิวจะไปตรวจเจออะครับคือตอนแรกก็คือแบบเหมือนรู้สึกไม่สบายใช่ไหมแล้วอีกวันคือรอขณะที่รอกำลังจะไปตรวจอีกวันหนึ่งอยู่อะตอนคืนนิวอะเล่นเกมกับเตแล้วนิวก็บอกว่าเวลาเหมือนแบบพอเล่นเกมเวลามันแบบมันตื่นเต้นอะ
อืม มัน บวกบวกกันเยอะๆรู้สึกแน่นอกหายใจไม่ค่อยออกแบบแน่นอกอยากจะอยากจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยแบบแน่นอกแล้วรู้สึกโอ๊ยเตนเล่นไม่ได้แน่นอกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอีกวันหนึ่งนัดหมอไว้แล้วก็เรานึกว่าแบบอ่าเดี๋ยวเจอหมอคงไม่มีอะไรคือมันจะมีมันจะมีค่าตัวหนึ่งชื่อว่าตัวโทรโพนินนะครับมันเป็นค่าเอนไซม์ในหัวใจถ้าเกิดเซลล์เซลล์ในหัวใจของเราอ่ะมีการแตกสลายไอเอนไซม์ตัวนี้มันจะหลุดรอดออกมาอยู่ในเส้นเลือดเราถ้าเกิดตรวจเลือดเดี๋ยวจะเจอปกติค่านี้มันจะอยู่อยู่ที่ประมาณแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงเป็นคนปกติแต่ว่าของผมอ่ะตอนที่ตรวจเจอสามพันแปดซึ่งแบบมันสูงกว่าธรรมชาติเยอะอะไรเงี้ยครับอืม
เออมันรู้สึกแบบมันมัน อืม
ใช่ใช่
ฉันไม่รู้ถ้าฉันรู้จะตอบแทนให้
ใช่มันก็มันก็เลยสูงกว่าค่าปกติครับแล้วก็ก็เลยต้องให้สเตียรอยด์เพื่อกดการอักเสบลง
พูดพูดแค่ keyword เดี๋ยวไปพี่นักข่าวไปหาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเลย
ได้ได้ได้ โอเค ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับอ่าก็
อ่าประมาณ
แต่
keyword
นั้น
แต่ทุกวันนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติเพียงแค่ช้าลงทุกอย่าง
ช้ามากๆคือก็คือปกติแต่ช้ามากๆอะไรเงี้ยครับ
ก็เลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นทุกอย่างแต่ว่าขึ้น
อืม กับ กับช่วงนี้คืออันตรายตรงนี้ว่าให้สเตียรอยด์มาครับสเตียรอยด์มันกดภูมิคุ้มกันเราเราก็เหมือนแบบคนภูมิต่ำตอนนี้ก็คือต้องแบบไปไหนก็ต้องระวังมากๆอะไรเงี้ยครับใส่แมสใส่อะไรล้างมือเยอะๆครับ
ก็จะกดภูมินิดนึงเลย ต้องมา hygiene นิดนึงเมื่อกี้ก็ต้องล้างมือ
ใช่ครับ
คุณห้ามชวนเขาทะเลาะนะช่วงนี้นะ
อะไรนะครับ
ห้ามชวนเขาทะเลาะนะเดี๋ยว
ผมผมไม่เคยชวนทะเลาะอยู่แล้วแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เขาแบบ ดูน่ารักขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะเขาแบบ
เขาชอบเวอร์ชันนี้เหรอ
ดู soft
ไม่ได้ชอบเวอร์ชันนี้แต่หมายถึงว่าเขาแบบพอเขาเขาเล่นนั่งสมาธิสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออเขา เขาเย็นเย็นเขาแบบเออเขาไม่ไม่หาเรื่องเรา
ดู soft soft ดู
พูดเลยเออ
soft soft
soft เป็นคน soft ไปเลยเป็นคน soft ไปเลยไม่แต่ไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนี้หรอกก็คือแบบอยากให้หายเร็วๆก็เนี่ยแหละพักให้เขา ตอนนี้ที่บอกคือต้องพักให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยแล้วกลับไปก็ต้องรีบไปนอนเลย
แต่ตอนตอนที่ได้ยินได้ยินได้ยินว่าเป็นโรคเนี้ยเรา
เราก็คอยแบบเหมือน connect กันไปแบบว่าติดต่อกันเรื่อยๆเพราะว่าตั้งแต่วันที่ถ่ายงานแล้วรู้สึกว่านิวเริ่มมีอาการอะ คือพอเราฟังเราก็รู้สึกว่าแบบเออควรควรไปหาเพราะว่ามันแบบอาการหลายๆอย่างมัน
ใช่เพราะเพราะตอนระหว่างตอนที่เป็นอยู่ก็คือมีถ่ายงานด้วยกันแล้วก็บอกเตอยู่เรื่อยๆว่าแบบคือรอบแรกไปหาหมอแล้วหมอเขาไป
ถ่ายงานด้วยกัน
diag ตรงที่ว่าที่หูว่าในหูอื้อด้วยเขาก็นึกว่าไวรัสโจมตีหูแต่จริงๆคือ
ใช่แต่ที่เตรู้สึกว่าแบบ
นิวไม่สบายใจตรงนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ปกติแล้วอยากให้ไปหาคือนิวกลัวแบบมันเหมือนเล่นเครื่องเล่นวิวอะไรเงี้ยเขาว่าวันนี้มันดูไม่ปกติไงก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันควรไปหา
แสดงว่าเรารู้ก่อน ก่อน
ก็เราเราทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆครับก็มีการถ่าย เอ็ม วี นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช่แล้วก็มีถ่าย
ตอนแรกก็นึกว่าแบบป่วยปกติธรรมดาอะไรเงี้ยเพราะว่าพอตอนแรกเขาแบบก็แค่รู้สึกว่าเออ
หลายอย่าง อ่อนเพลียเฉยๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลียๆอะไร
เราเราก็สังเกตกันเรื่อยๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างอย่างณตอนนี้ทางพี่นิวยังกังวลเรื่องอะไรอยู่ไหมคะ
ก็กังวลว่าไม่รู้มันจะกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับเพราะตอนนี้มันยังไม่หายแล้วก็เออมันต้องรอต้องรอประมาณสองอาทิตย์มันถึงจะแบบหายบวมแล้วพอหายบวมแล้วค่อยไปดูว่ามันมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลุ้นต้องลุ้นว่า
แต่เห็นเป็นอย่างนี้แต่ก็มีมีเพลงมาใหม่
มีเพลงมาใหม่ก็คือถ่ายวันที่ป่วยพอดี
ใช่
วันนั้นน่ะเป็นวันแรกที่ป่วยก็รู้
ใช่วันนั้นเป็นวันที่นิวรู้รู้สึกว่าทำงานกับนิวแล้วนิวเริ่มมีอาการแบบอ่อนเพลียเลย
นิวก็แบบ นิวนึกวันนั้นเขานัดหกโมงเช้านิวก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรานัดหกโมงเช้าเดี๋ยวนี้ง่วงจังเลยเนาะแบบเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยเออใช่แต่ว่าจริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ ไอตัวไวรัสมันเริ่มทำงานเพิ่งแบบเพิ่งเพาะตัวเพิ่งอะไรอาจจะออกมาทำงานอะไรเงี้ยครับ
อ่ะให้พี่เตเล่าเรื่องเพลงใหม่หน่อยพี่นิวน่าจะเหนื่อยแล้วตอนนี้ค่ะ
ครับผม ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นเพลงเพลงคู่เพลงใหม่ของเตกับนิวใช่ชื่อเพลงชอบแบบนี้ครับก็อ่าเป็นเพลงใหม่
ชอบแบบนี้ เพลงน่ารัก
ก็หมายถึงว่า เรียกเรียงเรียงตามไทม์ไลน์กันมาเนอะก็ผลัดกันปล่อยก็คือเริ่มจากออฟกันก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มาคริสสิงแล้วก็มาเตนิวก็เป็นเพลงคู่อ่า ที่เหมือนแบบไม่ได้แต่งขึ้นเพื่อละครหรืออะไรแต่ว่าเป็นเพลงคู่ที่อ่า เขาถามเราว่าอยากได้เพลงแนวไหนอะไรเงี้ยเออแบบ
แล้วพี่แกงก็เลยมา
ว่า
produce ให้ซะเลย
ใช่พี่พี่แกงมาทำให้อะไร
ในรอบกี่กี่ปีนับเป็นปีได้ไหมว่าเรา
โหนานนะ
ก็ถ้าเป็นเพลงคู่แบบนั้นจริงๆอ่ะเป็นเพลงคู่แบบที่ไม่ได้มีอ่าซีรีส์อะไรเงี้ยเพลงแรกมั้งเพราะถ้าอย่างไม่มีนิยามเนี่ยก็เป็นเพลงแบบซีรีส์ทุกทุกเพลงที่ปล่อยผ่านมาเป็นเพลงซีรีส์หมดแต่นี่เป็นเพลงที่แบบ
ใช่ครับ
เกิดเกิดอยากจะปล่อยเกิดอยากจะทำขึ้นมา
อาจจะเป็นคอนเสิร์ตด้วยไหมแบบใช้ในคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ก็เป็นก็เป็นเพลงสำหรับคอนคอนเสิร์ตแต่จริงๆก็เป็นเพลง เหมือนเป็นของขวัญให้กับแบบแฟนคลับทั้งสามด้อมนะทั้งแบบออฟกันเตนิวคริสสิงที่รออยู่กันมานานขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เป็นของขวัญให้แล้วก็มีมีคอนเสิร์ตพอดีก็เลยทำเพลงขึ้นมาใหม่คนละเพลงครับ
แปลว่าต่อไปเพลงนี้ก็จะเป็น
ก็ปล่อยหมดแล้วเนอะเอ้ยปล่อยเหลือออฟกันคริสสิงปล่อยไปแล้วใช่
ปล่อยหมดแล้วครับ
แต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นประจำตัวเราเลยป่ะ
ใช่ครับ
ใครร้องก็ลิขสิทธิ์เราเลยไหม
ไม่ไม่ใช่สิ
<laughs> ลิขสิทธิ์บริษัทครับ
เออ
ครับผมก็รอรอฟังนะครับก็น่าจะปล่อยประมาณ
สิบ
สิบ
สิบมีนานี้ไม่สิบสิบแบบปล่อย
สิบกว่าๆครับผม
teaser ก็สิบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวดูดูตารางมีตาราง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เดี๋ยวพูดเลขไว้เดี๋ยวเอาไปตัดอันที่ถูกต้อง
เขาไลฟ์
สิบเอ็ด
เขาไลฟ์เหรออ๋อ
อ๋อสวัสดี
อ่ะแล้วคอนเสิร์ตล่ะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครับผมก็
ยี่สิบสองมีนาคมครับ
ใช่วันนี้ก็อย่างวันนี้ก็คือค่ายเราเนี่ยเป็นค่ายที่แบบเหมือนแบบเรามีคอนเสิร์ตกันแน่นมากอะไรเงี้ยก็วันนี้เป็นวันของน้องๆ
ครับ
อ่าอ่าเทมโปใช่แล้วเดี๋ยวมีน้ำตาลฟิล์มนะแล้วก็เดี๋ยวปลายเดือนเป็นของพีเบก้าของพวกเรานะครับก็
เทมโปครับตอนนี้ ใช่
ตอนนี้ก็แถว
หวังว่านิวจะกลับมากลับมาได้ลองฟิตทัน
เป็นกำลังใจให้น้องๆเออหวังเนี่ยนิวเหมือนกันเพราะว่าห่วงเหมือนกัน
เพราะตอนนี้ก็แบบกลายเป็น jump blocking อะไรไว้ก่อนแล้วก็มีการแบบซ้อมร้องเพลงอะไรไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เอ่อเดี๋ยวเรื่องเต้นอ่ะยังไม่แน่ใจว่าแบบถ้าวันนั้นเออ
ว่าจะยังไงก็คือแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องดูรอเขาเรียกว่าอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆคือ
ใช่ครับ
อะไรที่เราทำแล้วจะแบบไม่ดีหรืออันตรายเราก็จะไม่ไม่ให้นิวทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่า
ทำได้นะแต่ทำได้
แต่ว่าคือ confirm ก็คือพี่นิวก็ขึ้นคอนเสิร์ตแน่นอนอยู่แล้วแต่แค่ว่าจะได้บริบทไหนอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่แล้วครับขึ้นอยู่แล้วครับ
ใช่
เออ สมมุติไม่ไหวให้เตแบบเต้นคูณสองแบบนี้ได้ไหม
คูณสองได้เลย
เออ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงร้องแทนเตง
ลำพังคูณหนึ่งก็เต้นไม่ไหวละเต้นคูณสอง
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ครับเดี๋ยวเราทำแทนได้ครับทำแทน
แต่คิดว่าน่าจะกลับมาหายครับผมคิดว่าเขาว่าต้องหาย
ใช่ ผมว่าต้องกลับมาหาอยู่แล้ว
อืม
จริงๆ nature เขาเป็นคนแข็งแรงมากอยู่แล้ว
เพราะเคยเคยไปอ่านอ่านมาเคยมีคนที่แบบอายุสามสิบแปดเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเหมือนกัน
ก็หายใช่ไหม
เขาแต่เขาใช้เวลาสี่เดือนในการ recover
สี่เดือนไม่เป็นไรหรอก
ซึ่งเขาเป็นนักกีฬาไงว่าเขาเป็นนักกีฬาแล้วเขาแบบ
คอนเสิร์ตเราปลายเดือนนี้เองไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงเธอถ้าทำแบบเรา เราเขาเรียกว่าเราเป็นเจ้าแห่งการปรับตัวอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าสมมตินิวแบบเป็นยังไงเราก็จะดูแบบทำเท่าที่ที่นิวแบบดีที่สุดเลย
ใช่ ก็มาเป็น เอ ไอ อะครับ
ค่ะ
ซีจีอะไรเงี้ย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่นิวขออนุญาตให้เป็นพี่นิวแล้วกันว่าแฟนๆเป็นห่วงเรา
ครับ
ครับ
อ่าให้พี่นิวบอกแฟนๆยังเป็นยังไงบ้างกับ
ครับผมก็เออจริงๆก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากครับก็เอ่อดูแลตัวเองดีอยู่แล้วครับแล้วก็เเอ่อเรื่องเรื่องอาการนี้ก็ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวก็รอดูว่ามันจะ recover กลับมาแค่ไหนครับก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆครับว่าร่างกายจะดีขึ้นยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ใช้ชีวิตได้ปกติครับแค่แบบใช้ทำขยับร่างกายเร็วไม่ได้เท่านั้นเองครับอย่าให้แบบ heart rate มันสูงอะไรเงี้ยครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับอย่าใช่ถนอมใจแล้วก็อย่าแบบอย่าแท็กอะไรตลกตลกหรือน่ากลัวให้นิวดูนะครับเดี๋ยวนิว
ถนอมถนอมใจถนอมใจ ใช่ตกใจหัวใจมันจะเต้นแรงนะครับผมก็ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อฝากงานด้วยนะครับผมฮาโมริก้านะครับผมตัวนี้ก็คือใครที่แบบมีปัญหานะผมมีปัญหาหัวใจก็รักษาหัวใจไปใครมีปัญหานะหน้าหน้าแบบไม่เขาเรียกว่าหน้าแห้งไม่ไม่เต็มไม่แน่นนะครับผมสามารถมาฉีดกระดาฮาโมนิก้าได้เลยครับผม
ใช่ อเมริกาได้เลย
โอเค